สวัสดีครับศักดา channel ครับ กลับมาจากเฮ็ดงานพี่น้อง วันนี้เฮา ผัดข้าวกินเองครับ มีรสชาติ อืมเยี่ยม ผัดกินเองครับ ก่อนกินข้าวครับกินน้ำแดงก่อน แก้วเดียวรู้เรื่อง น้ำแดง สมุนไพร เสื้อที่ดีโต ว้า แก้วถ้วยเก่ายังยังอยู่พี่น้อง ปลาทูอีกตัวหนึ่ง มาให้เขาต้องการมาพี่น้อง เขาผัดนะครับ ผัดกินเอง อืม นี่กลับมาตีหนึ่งแล้วครับ ต้องกินก่อนละ บ่กินก็หิว นอนบ่หลับ พ่อบอกให้ทำทาน เราก็ทำทานคือกัน <laughs> ทำทานเอง อืมปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะ ขอมาดูว่า หมกมือครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อครับเด้อเข้าหน้าหนาวแล้ว อย่าลืม ดูแลสุขภาพนะครับเนาะ ทางเลือกของการดูแลสุขภาพปัจจุบันนี้นะครับ เลือกเป็น สมุนไพรนะครับ ใช้สมุนไพร ในการ ดูแลสุขภาพ สมุนไพรมันมีประโยชน์แบบไรวะติ มัน มันรักษาที่ต้นเหตุนะครับ มันไม่รักษาที่ปลายเหตุนะครับ มันรักษา ภายในสู่ภายนอก ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับ ถ้าเป็น ขมิ้นชันตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะขับสารพิษนะครับ ต้านเซลล์มะเร็ง นะ นะครับ ก็สามารถที่ กินได้นะครับ ทุกเพศทุกวัย ผู้หญิงหรือผู้ชายกินได้เบิด นะ ฝากไว้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพ บ่ได้บอกว่าให้เลิกไปหาหมอบ่ได้บอกว่าบ่ให้กินยาปฏิชีวนะนะครับสามารถกินได้ครับตัวนี้ที่ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย สารพิษมาจากอาหารการกินที่เรากินปัดๆตอดๆอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ที่ช่วยขับออกนะครับ ช่วยต้านเซลล์ มะเร็งทุกคนมีเซลล์มะเร็งในตัวนะครับ อยู่แต่ว่าเลย มันสิมีแนวกระตุ้นให้ ให้ เชื้อนั้นกระจายได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ที่ช่วยยับยั้ง นะฝากไว้ครับ ในการจะดูแลสุขภาพ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับกินข้าวก่อนนอนนะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะครับเด้อ ศักดา channel ครับเบิ่งแล้วครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจศักดา channel ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับเพราะว่าที่แพลตฟอร์มใดนะครับ แดงดำ ฟ้าก็ว่ากันไปนะครับ ปฏิสัมพันธ์กับหมู่ เห็นคลิปหมู่บ่เลื่อนกาย นั่นแหละครับ กดได้หนึ่งครั้งคือถูกใจนะครับกดสองครั้งมันเป็นยกเลิกเลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งกดไลค์นั่นแหละกำลังใจดีที่สุด สำหรับพี่น้องเจ้าครีเอเตอร์เฮาเนาะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ของแสบทั้งนั้นเลยครับเนี่ย